สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Logo แบบประมาณนี้นะครับก็อาจจะเป็นการ animate ข้อความแล้วก็อาจจะเป็นกรอบเส้นกรอบอะไรอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะทำแบบนี้เลยครับ โดยทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม After Effects ครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็มาที่โปรแกรม After Effects นะครับ มาถึงก็สร้าง Composition นะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ New Composition นะ ผมก็จะตั้งว่า title แล้วกัน แล้วก็ขนาดเนี่ยเพื่อนๆก็ตั้งตามใจชอบกันเลยนะ ก็คือผมจะตั้งเป็น 4K นะ แล้วก็ 30 เฟรม แล้วก็ 10 วิแล้วกัน แล้วก็ ประมาณนี้กดโอเค มาถึงเนี่ยของเพื่อนๆอาจจะเป็นสีดำหรืออาจจะเป็นตารางนะครับ ก็คือเปิดตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นตารางก็เปิดตรงนี้นี่ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาคลิกขวาตรงนี้ครับ New แล้วก็ Solid นะ ก็สร้างสี Solid มาสัก1อันนะ ผมอาจจะ เอาประมาณ เดี๋ยวผมลองดูก่อน สีสวยไหมกดโอเค โอเค ก็สร้างกันตามใจชอบเลยนะ background แล้วก็ผมเปลี่ยนเป็น background ก็ได้BG แล้วก็มาถึงให้เพื่อนๆสร้างข้อความครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ Type to ตรงนี้นะ แล้วก็มาจิ้มพิมพ์ได้เลย ผมก็พิมพ์ข้อความนี้ แล้วก็มาที่ Character นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนอะไรกันตามใจชอบเลยนะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาว กดโอเค แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ก่อนดีกว่า ผมลองดูฟอนต์นี้ก่อนว่าเข้าไหม ก็เปลี่ยนฟอนต์กันตามใจชอบนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวข้อความเราเนี่ย กดปุ่ม Ctrl Alt Home นะ ของใครถ้าเกิดมันไม่ขึ้นกรอบหรือไม่ขึ้นอะไรเนี่ย ถ้าเกิดกดขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหม ถ้าเกิดของใครเนี่ยกดแล้วมันไม่มีกรอบเนี่ย หรือไม่มีจุด anchor point show เนี่ย ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ มันก็จะเปิดปิดได้นะ แล้วก็เปิดไว้ แล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตัว layer ข้อความแล้วนะ กด Ctrl Alt Home เพื่อให้จุด anchor point อยู่ตรงกลางนะ แล้วก็กด Ctrl Home ปุ๊บ มันก็ได้เด้งมาที่ตรงกลาง ผมคิดว่าผมอาจจะเอาให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็ไอ้นี่เอาแค่0เอาให้มันไม่ต้องห่างกัน ฟอนต์นี้สวยไหม เอาฟอนต์นี้ไว้ก่อนละกัน ผมลองดูก่อน แล้วก็ผมจะกดตัว P ที่คีย์บอร์ดนะ ก็คือกดที่ตัว layer นี้ก่อน แล้วกดตัว P แล้วก็ผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนิดนึง ผมขยายอีกนิดนึงดีกว่า ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนมาพิมพ์ข้อความอีกตัวหนึ่งก็คือกดที่ Type to ตรงนี้นะ แล้วก็มาจิ้มพิมพ์ข้อความไปเลย ผมก็จะพิมพ์ ข้อความที่2 เพื่อนๆจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์เลยนะ ผมก็จะพิมพ์ตามปกติของผมอะก็คือข้อความทั่วๆไปนั่นแหละ ผมก็จะย่อลงมาแล้วก็เปลี่ยน ขนาดความหนาของตัวฟอนต์สักนิดหนึ่งนะ อาจจะใช้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวเล็กลงหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ผมจะกดที่ตัวข้อความที่ 2 ของเราเนี่ย กด layer นี้นะ แล้วกด Ctrl Alt Home แล้วกด Ctrl Home แล้วก็ให้เพื่อนกดตัว P ที่คีย์บอร์ดเลื่อนมันลงมา ประมาณนี้โอเคไหม แล้วก็เราจะสร้างกรอบให้มันก็ให้เพื่อนมาที่ตรง rectangle tool ตรงนี้นะ แล้วก็ตรง fill เนี่ยเพื่อนๆกด none ได้เลย แล้วก็กรอบเนี่ยเพื่อนๆก็เปลี่ยนสีกันตามใจชอบนะ แล้วก็ขนาดกรอบเนี่ยผมลองดูก่อนสัก 10 ว่าโอเคไหม เราก็วาดกรอบไปสัก เดี๋ยวสักประมาณนี้ แล้วก็ผมจะไว้ให้กึ่งกลางของตัวข้อความด้านล่างนะ ให้ทับกึ่งกลางประมาณนี้แล้วกัน พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอาไอ้กรอบของเราเนี่ยไว้ให้ตรงกลาง ก็คือให้เพื่อนๆกดที่ตัว shape ของเราเนี่ย แล้วกด Ctrl Alt Home ปุ๊บ แล้วกด Ctrl Home ตัวกรอบเนี่ยมันก็จะเด้งมาตรงกลางใช่ไหม ผมก็จะกดตัว P ที่คีย์บอร์ดเลื่อนกรอบขึ้นไปด้านบน ประมาณนี้ โอเคไหม หรืออยากจะเปลี่ยนฟอนต์ไหม ผมว่าฟอนต์นี้แหละฟอนต์นี้แล้วกัน <laughs> ยังติดใจฟอนต์อยู่ ประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาทำการ animate มานะ เราจะ animate ตัวข้อความตัวแรกก่อนละกัน ข้อความใหญ่นะ ก็คือให้เพื่อนเอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกนะ แล้วก็ให้เพื่อนมาตรง effect นะครับ พิมพ์ตรงนี้ไปว่า type T Y P E type writer นะ เราจะใช้ effect ตัวนี้นะ effect พิมพ์ดีดนั่นแหละ เราก็ลากมาใส่ข้อความแรกของเรา ข้อความใหญ่ ลากมาใส่เสร็จเนี่ย ให้เพื่อนกดตัว U ที่คีย์บอร์ดนะ กดที่ตัว layer นี้ก่อนนะ แล้วกดตัว U เพื่อเปิด keyframe แล้วเราก็ลาก keyframe ให้มันใกล้กันหน่อย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ช้าไป ลองเลื่อนดูนะ keyframe ประมาณนี้ โอเคไหม ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้ว พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะทำการ animate ไอตัวกรอบนะ ก็คือให้เพื่อนมา ผมพับตรงนี้ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน แล้วก็ตัวกรอบมันเนี่ยก็คือตัว shape layer ใช่ไหมเราพับตรงนี้ปิดไปแล้วเราเปิดมาใหม่ เราจะใช้เอฟเฟกที่ชื่อว่า Trim Path นะ แต่เดี๋ยวผมขยายกรอบ ขยายเส้นกรอบหน่อยแล้วกัน เส้นมันเล็กไปหน่อย เอาสัก 14 แล้วกัน 14 โอเคไหม เล็กไปอีก 18 แล้วกันนะ กำลังดี กำลังดี 18 แล้วก็ให้เพื่อนเปิดลงมานะ แล้วก็ตรง add เนี่ย เรากดมาที่ Trim Path นะ เราจะใช้ Trim Path นี่แหละ แล้วก็เปิด Trim Path ลงมานะ แล้วลองเลื่อนดูนะ เราจะเลื่อนตรง end ก่อนก็ได้อะเราเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ตัวข้อความเนี้ยมันเกือบสุดก็ได้ หรือสุดไปแล้วก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะ ตรงระยะเวลาอ่ะ เราทำการ animate มันก่อนก็ได้อ่ะ ก็ลองดูตรง end นะ เราลดตรง 100 เนี่ย ลองลดดูก่อนอ่ะ เราก็ลดไปสักประมาณ เราลดไปสักประมาณหนึ่งก่อนอ่ะเราลดไปสักประมาณนี้ก่อนแล้วเราหมุนตัว offset นะ เราหมุนเพื่อที่เราจะเอาให้ไอตัว end เนี่ย ตัว end เนี่ยมันไม่กินกับตัวข้อความของเราอ่ะสมมุติผม undo กลับไปก่อน สมมุติถ้าเกิดผมเลื่อนแต่ end เนี่ยอ่ะผมอันนี้ end อันนี้คือค่าดั้งเดิมเลย ผมเลื่อนอย่างนี้ออกมาก็ได้อ่ะผมเลื่อนอย่างนี้นะ แล้วเพื่อนๆเลื่อนมาเท่าไหร่ก่อนก็ได้ แล้วเรามาเลื่อนที่ค่า offset อย่างนี้ เพื่อที่จะเอาให้ไอตัวนี้เนี่ยอยู่ห่างออกจากข้อความนี้ก่อนนะอย่างนี้ เราก็ดูค่าว่าเราจะไว้ประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆเลื่อนไอ้เส้นซ้ายมือด้วย เส้นซ้ายมือเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาดูตรงสตาร์ทนะ เราลองเลื่อนดู นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม แต่เราจะเอาเลื่อนเส้นสตาร์ทเนี่ยมาไว้ให้มันระยะห่างใกล้ๆกันกับตัว end นะ เราก็ลองดู สักประมาณนี้ ถ้าเกิดมันเลื่อนยากเนี่ยเพื่อนๆเอาเมาส์จิ้มตรงตัวเลขนะ แล้วให้เพื่อนๆกดลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงที่คีย์บอร์ดเลยนะถ้าเกิดเรากดขึ้นลงเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะไม่ต้องมานั่งเลื่อนเองใช่ไหมไม่ต้องมานั่งใช้เมาส์เลื่อน มันก็จะง่ายกว่าเราจะลองดู ถ้าเกิดอยากให้มันเลื่อนแบบถี่ขึ้นอ่ะ เพื่อนๆกด Ctrl ค้างแล้วกดขึ้นหรือลงนะถ้าเกิดกด Ctrl ค้างเนี่ยมันก็จะไปเป็นแบบจุดทศนิยมอย่างนี้ มันก็จะไปแบบละเอียดขึ้น เราก็ดูสองฝั่งว่าเราระยะห่างเท่ากันไหมเราก็กะเอาประมาณนี้ก็ได้นะ ผมว่าใกล้เคียงแล้ว ผมก็จะไว้ประมาณนี้ ไอตัวเส้นสุดท้ายนะ อันนี้คือตำแหน่งสุดท้ายที่มันจะเป็นอย่างนี้ เราก็กดที่นาฬิกาจับเวลาของทั้ง start และของ end นะ กดไปเลยนะ กดที่ตำแหน่งเส้น playhead ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วเราลากคุม keyframe 2ตัวนี้เนี่ยออกไป เพราะว่าเป็นจุด keyframe ที่เราต้องการนั่นเองนะเราก็ลากออกไปก่อน แล้วเรามาทำการเลื่อนไอตัวเนี้ยเลื่อนเส้นนี้ เพื่อนๆดูที่เมาส์นะ เลื่อนเส้นนี้มาอย่างนี้ปื๊ดมาอย่างนี้ แล้วให้มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็เส้นนี้เลื่อนมาอย่างนี้ปื๊ดแล้วก็ให้มันอยู่ตรงกลางชนกันเราลองมันดูว่าเราจะทำได้ไหม ลองเลื่อนดู เลื่อนไปทางนี้เห็นไหมไอ้ตรงกลางก็คือตรงนี้ตรงจุดนี้นะ เราลองเลื่อนดูว่าเราจะเลื่อนได้ไหม ถ้าเลื่อนยากเนี่ย อย่างที่ผมบอกเนี่ย เพื่อนๆใช้ลูกศรขึ้นลงที่คีย์บอร์ดได้นะ อย่างเงี้ย ขึ้นลง ลองดูใกล้เคียง หรือเราลองกด Ctrl ค้างด้วยเนี่ย เราลองเลื่อนดู เห็นไหมมันจะไปแบบถี่ขึ้น กด Ctrl ค้างนะ แล้วกดขึ้นลง ประมาณนี้ผมว่ากลางละ ซูมเข้ามาดูก็ได้ซูมเข้ามาดู เห็นไหมถ้าเกิดคิดว่ายังไม่กลางเนี่ย เรากดที่ตัวเลขนะ เรากด Ctrl ค้าง แล้วก็กดขึ้นลง เห็นไหมกลางเป๊ะแล้ว พอกลางเป๊ะแล้วเนี่ย เรามาที่ส่วนของ end นะ ซูมออกไป แล้วเราลองมาเลื่อนของ end ดูนะครับ ปึ๊บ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 เราซูมเข้ามาดู ซูมเข้ามาดูอย่างนี้ แล้วให้เพื่อนเลื่อนให้มันพอดีแค่นี้นะ ถ้าเกิดมันเลื่อนแล้วไปทางซ้ายมือเนี่ยเราไม่เอานะ เราเลื่อนให้มันพอดี มันสามารถไปทางซ้ายมือได้อีกอ่ะเราก็กด Ctrl ค้างแล้วกดขึ้นลงอย่างเงี้ย ลองดูว่ามันจะได้ขนาดไหน เห็นไหมมันจะกินพื้นที่ไปเรื่อยๆ ก็คือกด Ctrl ค้างนะ แล้วกดขึ้นลงเนี่ย เห็นไหม เอาให้พอดีนะ เอาให้พอดี พอดีเป๊ะ ซูมออก ลองเลื่อนดู มันก็จะเป็นตัวข้อความขึ้นมาอย่างนี้ แล้วตัวกรอบก็วิ่งออกสองข้างอย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม สวยงาม กด fit play ดูฟึบ แล้วไอตัวข้อความนี้ใช่ไหมเราจะทำไง เราจะทำให้มันเลื่อนลงมาจากด้านบนนะ ไอตัวข้อความที่ 2 ของผมเนี่ย วิธีการทำเนี่ยก็คือให้เพื่อนครับ พับตรงนี้ไปก่อน ไอตัวข้อความที่ 2 เราก็คือตัวนี้ใช่ไหม ให้เพื่อนทำการวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาบังมัน ก็คือกดที่ rectangle tool นะ กดเลือกสี่เหลี่ยม แล้วก็ตรง fill เนี่ยเพื่อนๆเลือกเป็นสีอะไรก็ได้ เลือกเป็นสีขาวก็ได้ กดโอเค แล้ว stroke เนี่ยเราปิดไปเลย แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการวาดด้านบนด้านที่ข้อความจะเลื่อนลงเนี่ย เพื่อนๆอยากให้ลงมาตำแหน่งไหน อย่างเช่น สมมุติอยากให้ลงจากตัวข้อความใหญ่เลยไหม หรืออยากให้ลงสักเส้นประมาณกึ่งกลางตรงนี้ เพื่อนๆก็วาดไป ผมลากจากด้านล่างก่อนละกันสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มันเลื่อนมาจากด้านบนติดข้อความใหญ่เลยเพื่อนๆก็วาดสีขาวเนี่ยให้ติดกับข้อความไปเลย หรือถ้าเกิดอยากให้มันเลื่อนลงมาสักประมาณนี้ เพื่อนๆก็วาดประมาณนี้นะเห็นไหมแต่ด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยเพื่อนๆต้องวาดให้มันคุมข้อความนี้ให้หมด ผมจะให้มันห่างจากตัวข้อความใหญ่สักประมาณนี้ เห็นไหมผมจะวาดประมาณนี้เพื่อนๆดูนะ ผมวาดประมาณนี้ พอวาดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลากตัวนี้เนี่ยมาไว้ด้านบนของข้อความเราที่เราต้องการจะทำแมสให้มันนะ แล้วก็พับไป แล้วก็ให้เพื่อนมากดที่ตัวข้อความของเราเนี่ยที่ถูกบังไปเนี่ย เพื่อนๆมาปรับตรง Text Matte นะ ถ้าเกิดใครไม่มี Text Matte เนี่ยเพื่อนๆคลิกขวานะ แล้วก็คอลัมน์ แล้วก็โหมดนะ เลือกตรงโหมด มันก็จะมี Text Matte ขึ้นมา กดที่ตัวข้อความตรงที่เราบังไปแล้วเนี่ย กดที่ตัวข้อความนะ แล้วก็มาที่ Text Matte นะ เปลี่ยนจาก None เนี่ยเป็น Alpha Matte นะ เลือกไปเลย เห็นไหม มันก็จะมีข้อความเราโผล่ขึ้นมาโดยที่ไม่มีไอตัว Shape Layer นี้ เห็นนะ กรอบมันยังอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนข้อความนี้เนี่ยออกจากกรอบเนี่ยมันจะหาย แล้วเราก็จะมาทำ keyframe ให้มันนั่นเองนะ เรากดตัว Shape Layer ด้านบนก่อน แล้วเรากดตัว U เพื่อที่เราจะดู keyframe ของมันว่ามันสุดตรงไหน เห็นไหม เราเลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมา ตรงนี้สุดแล้ว แล้วเราอยากให้ข้อความนี้เลื่อน หรือเราอยากให้ข้อความมันเลื่อนลงมาก่อนก็ได้อะผมจะให้ข้อความนี้เนี่ยเลื่อนลงมาก่อนที่กรอบจะสุด ผมก็กลับมาที่ตัวข้อความของเรา แล้วกดตัว P ที่คีย์บอร์ด แล้วให้เพื่อนๆครับกดที่นาฬิกาจับเวลาของ position นะกดไป1ทีแล้วก็เลื่อน keyframe ออกไปเพราะว่า keyframe นี้เป็น keyframe ที่ keyframe สุดท้ายนะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนแกน y ขึ้นบน อย่างที่ผมบอกเห็นไหมถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นบนเนี่ยข้อความมันก็จะถูกบังไปแล้วเพราะว่ามันออกนอกกรอบนั่นเองนะเราเลื่อนออกไปอย่างนี้เห็นไหม แล้วเรากดตัว V เพื่อเปลี่ยนเป็น selection tool แล้วลอง play ดู มันก็ทั้งหมดจะเป็นประมาณนี้ ข้อความใหญ่ก็วิ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วกรอบก็วิ่งออกแล้วตัวข้อความก็เลื่อนลงปุ๊บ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  ลอง play ดูแล้วกัน play ดูใหม่ มัน ไอตัวนี้มันเหมือนมันเลื่อนแปลกๆ ไอตัวข้อความนี้เนี่ยมันเลื่อนแปลกๆนะผมว่าผมจะทำให้มันเลื่อนออกมาก่อน ประมาณนี้มันจะได้ดูไม่แปลกมาก ปุ๊บ นี่มันจะดูดีขึ้นนิดนึง มันจะได้ดูไม่แปลกมากนะเพราะว่าถ้าเกิดกรอบนี้มันวิ่งมาถึงนี่แล้วเนี่ยแต่ข้อความมันเลื่อนมาจากด้านบนเนี่ยมันจะดูแปลกๆนิดนึงผมก็จะเลื่อนไปอย่างนี้ เห็นไหม มันก็จะดูดีขึ้นนิดนึง ประมาณนี้ แล้วเราก็ลากคุมทั้งหมดทุก layer นะกดตัว U ที่คีย์บอร์ดกดตัว U เพื่อเปิด keyframe ทั้งหมดมันมี keyframe ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยให้เพื่อนๆลากคุมทั้งหมดได้เลยนะแล้วก็กด F9 ที่คีย์บอร์ดแล้วก็มาหน้ากราฟ Editor นะกดตรงนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนเปลี่ยนกราฟตรงนี้นะเป็น Edit Speed Graph นะถ้าเกิดของใครไม่เป็นเหมือนผมนะกดเลือกคำว่า Edit Speed Graph ให้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะแล้วก็ลากคุมอย่างนี้ลากคุมจุด keyframe อย่างนี้เลยนะ แล้วก็ซูมเข้ามาหน่อยก็ได้ แล้วเราก็จะทำการดึงเส้นไหนก็ได้นะแต่ดึงจากทางขวานะดึงจากเส้นขวาเส้นขวาก็หมายความว่าอันเนี้ยเส้นขวาอันเนี้ยเส้นขวา อันเนี้ยเส้นขวา เพื่อนๆดึงเส้นไหนก็ได้เส้นขวาดึงไปทางซ้ายอย่างนี้มันก็จะไปด้วยกันทั้งหมดนะ ประมาณนี้แล้วกลับมาหน้าเดิม ลองเพย์ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ ดูดีดูดีแล้วเราก็จะทำการเปิด motion blur ให้มันก็คือให้เพื่อนๆมาเปิด motion blur ตัวนี้ติ๊กไป เห็นไหม ลองเพย์ดู ถ้าใครคิดว่า keyframe มันเร็วมันช้าไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้นะผมก็จะเลื่อนผมคิดว่าไอ้ตัวข้อความนี้เนี่ยมันเลื่อนเร็วไปผมก็จะเลื่อนอันนี้ออกก่อนแล้วก็ปรับดึงอันนี้ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ดึงออกหน่อยลอง play ดู นี่ดูดีขึ้นดูดีขึ้น ใช้ได้ใช้ได้ ฟึบนี่ แต่ผมว่าไอตัวข้อความนี้ยังช้าไปหน่อยผมก็จะเลื่อนเข้าไปอีกให้มันออกเร็วกว่านี้นะ อ่ะลองดูให้มันออกพร้อมกับกรอบเลย อ่ะจะเป็นยังไง ก็ดีอยู่ให้มันเป็น keyframe เดียวกับกรอบไปเลยนะให้มันเท่ากันเลยระยะเวลา ผมว่าดูดีอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเลือก layer ทั้งหมดนะก็คือ4 layer นี้ไม่เกี่ยวกับ background นะ background เราล็อกไว้เลยก็ได้เราเลือก4 layer นี้แล้วให้เพื่อนๆทำการกด Ctrl Shift C นะเพื่อทำการ Pre-compose นะกด Ctrl Shift C แล้วก็ตั้งตรงนี้ไปว่าตั้งชื่ออะไรก็ตามสบายเลยนะ ผมจะตั้งว่า Logo แล้วกันก็มั่วๆไปกดโอเค เรา Pre-compose มาเพื่อที่เราจะใส่เอฟเฟกต์มันอีกหนึ่งตัวแล้วเราก็จะทำการขยายมันนั่นเองนะ เราลอง play ดูมันจะเป็นประมาณนี้ปึ๊บ เอาให้มันแบบ เกือบเกือบสุดเนี่ยเกือบเกือบสุดเนี่ยประมาณนี้ให้เส้นเนี่ยเพื่อนๆดูสังเกตตัวเส้นมันนะเส้นมันจะสุดแล้วเนี่ย เห็นไหม เกือบเกือบสุดแล้วเราเอาประมาณนี้ก็ได้เราให้เพื่อนกดที่ตัว comp เนี่ยกดตัว S นะแล้วเราก็กดนาฬิกาจับเวลาของสเกลนะแล้วก็เลื่อนเส้น playhead ออกไปหน่อยนึง แล้วก็เราก็อาจจะพิมพ์120เพื่อขยายมันอย่างนี้ หรือใครคิดว่ามันใหญ่ไปเพื่อนๆอาจจะลดมันก็ได้ ก็เป็นอย่างนี้นะ มันก็จะใหญ่แล้วมันก็จะย่อลงฟึบ พอย่อลงเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาหาเอฟเฟกนะที่เราต้อง pre-compose มาเนี่ยเพราะว่าเราจะใส่เอฟเฟกนะแต่ถ้าเกิดเราจะไม่ใส่เอฟเฟกตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้อง pre-compose ก็ได้นะเพื่อนๆสร้างเป็น null object มาเพื่อที่จะย่อมันหรือขยายมันก็ได้นะแต่ผมจะใส่เอฟเฟกตัวนี้ให้เพื่อนพิมพ์คำว่า transform transform ตัวนี้นะลากมาใส่ในตัว comp ของเราเลย ลากมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead เนี่ยมาไว้หลัง keyframe นี้สัก1เฟรมก็ได้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าระยะได้ไหมพอเราลากมาตรงนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูตรงส่วนของ transform นะมันจะมีตรง skew ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนนะครับกดนาฬิกาจับเวลาไปเลยกดของ skew นะหรือเพื่อนๆจะมาเปิดเอฟเฟกตรงนี้เอาก็ได้นะ มันก็คือตัวเดียวกันกับด้านบนนะแล้วเราก็เลื่อนเส้น playhead ออกมาสักหน่อยนึง แล้วให้เพื่อนเลื่อนตรงเนี้ย เป็นเฉียงๆอย่างนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เฉียงๆนะ ผมก็จะเอาสัก-10แล้วกัน10สวยไหม-10 12อ่ะ-10ก็ได้-11แล้วกันอ่ะประมาณนี้ผมก็จะลอง play ดูว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมมันใกล้กันเกินผมจะลากไอตัว skew นี้เนี่ยออกไปหน่อย ฟึบ อีกนิดนึงอีกนิดนึง พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆครับลากคุม keyframe ทั้ง4ตัวนี้นะแล้วกด F9 แล้วเราก็มาปรับกราฟมัน ฟึบอย่างนี้เราก็ซูมเข้ามาก็ได้แล้วเราก็จะดึงเส้นหลังนะไปทางซ้ายมืออย่างนี้ แล้วก็เปิด motion blur play ดู มีค้างนิดนึง มีค้างนิดนึง play ดูทั้งหมด แหม สวยงามใช้ได้เลยนะ ทำเป็นเล่นไป เห็นไหมมันช้า มันเร็วไป ผมว่ามันเร็วไป ผมจะดึงออกนิดนึงอย่างนี้ ดึงนี่นิดนึง ลอง play ดู ก็เป็นการ animate Logo หรืออาจจะเป็น intro ของเพื่อนๆก็ได้นะ มันก็เป็น Logo นึงอ่ะ เพื่อนๆก็ไปตั้งชื่อไปทำกรอบไปใส่ข้อความย่อยของเพื่อนๆแล้วกันว่าเราจะพิมพ์ยังไงทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียอีกสักหนึ่งรูปแบบนะ ผมว่าเท่เลยอ่ะ แล้วก็สมมุตินะ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปใส่ในโปรแกรมตัดต่ออ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันคร่าวๆอ่ะ เราอาจจะไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็ไปใส่เป็นไอ้นี่ไง ใส่เป็นแบบ Logo อ่ะ Logo มุมจออ่ะ เราเล่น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 อยู่แบบ เราถ่ายเราตัดงานทำคลิปวิดีโอของเราเนี่ย Logo ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ธรรมดาที่ไหน เราใหญ่ไปเล็กไปเพื่อนๆก็ปรับขนาดเอา อันนี้หมายถึงถ้าเกิด Export ไปแล้วนะ อันนี้หมายถึงถ้าเกิด Export ไปแล้วเพื่อนๆก็ไปทำการย่อแล้วก็ไปวางเอา ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ เห็นไหม อ๋อ สวยงาม ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงอยากให้ผมสอนอะไรเนี่ย คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ